สวัสดีครับผม Mr. Chawa นะครับวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะมาพูดคุยเรื่องIoT กันนะครับผมเป็นอุปกรณ์ Smart Home ในระบบนิเวศของ Tuya เนาะเป็นแบรนด์ Watashi นะครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นเซตเซ็นเซอร์รักษาความปลอดภัย วิดีโอนี้ถือว่าเป็นภาคต่อของวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำรีวิวกล้อง Smart Camera Watashi ไปนะครับผมก็เช่นเคยอันนี้ก็ Watashi ส่งมาให้ผมทดลองใช้งานนะครับก็จะมาเล่าให้ฟัง จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ตัวเองได้ลองใช้ดูนะครับผมเซตนี้ก็มาเป็นกล่องรูปบ้านเลยนะครับในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ IoT อยู่ 6 ชิ้นนะครับก็คือ 1 เป็น Smart Gateway Hub นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆในเซตนะครับมันสื่อสารกับอุปกรณ์อื่นโดยใช้สัญญาณ Zigbee นะครับผมซึ่งชิปเซตของมันก็เป็นชิปเซตของ Tuya เนาะก็หมายความว่าถ้าเรามีอุปกรณ์อื่นๆที่เป็น Zigbee นะครับผมนอกเหนือจากที่เราซื้อมาในเซตนี้นะครับผมขอให้เป็น อุปกรณ์ใน ระบบนิเวศของ Tuya เนี่ยก็สามารถ ใช้งานด้วยกันได้กับตัวฮับตัวนี้นะครับผมเช่นว่าพวกเซ็นเซอร์วัดความชื้นอุณหภูมิเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เราไปหาซื้อเพิ่มเติมได้ก็ใช้กันได้นะครับผม พูดง่ายๆก็คือตัวนี้เป็นตัวแม่ของมันนะครับผมตัวแม่ที่จะช่วยให้ตัวลูกก็คือตัวอื่นๆในเซตนี้มันสามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เราได้นะครับผมต่อมาเป็น Smoke Detector นะครับเป็นตัวตรวจจับควันอันนี้ก็ทำหน้าที่ตามที่มันควรจะเป็นก็คือมันก็เอาไว้ตรวจจับควันไฟนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีควันไฟอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถส่งเสียงร้องด้วยตัวของมันเองได้นะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อฮับก็ได้เนี่ยแต่ว่าถ้าเราต่อฮับมันก็จะสามารถสื่อสารกับเราได้ก็คือมันจะส่งแจ้งเตือนมาทางโทรศัพท์หรือว่าเราจะสามารถกำหนดเงื่อนไขเพื่อทำ automation ได้นะครับผมเช่นว่าถ้าให้ตรวจจับควันเจออย่างเงี้ยก็ให้สั่งเปิดไฟหรือว่าถ้าตรวจจับควันเจอ สั่งให้ไซเรนดังอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อมาเป็น contact sensor หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเปิดปิดประตูหน้าต่างประมาณนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นลิ้นชักตู้เสื้อผ้าฝาชักโครกอะไรก็ได้ตามใจ อันนี้ให้มาในกล่องอยู่2คู่นะครับหมายความว่าจะใช้ได้กับประตู2จุดเนาะต่อมาเป็นไซเรนเตือนภัยนะครับผมอันนี้ผมทดลองดูแล้วเนี่ย เสียงดังมากๆนะครับดังจนน่าตกใจเลยในสเปคบอกว่าระดับความดังของมันเนี่ยเกือบ100 เดซิเบลเลยนะครับผมก็คือผมลองแล้วตกใจมากนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูกันนะครับเพราะว่า เปิดแล้วตกใจนะครับผมดังนั้นมั่นใจว่ามันเตือนภัยได้แน่นอนนะครับผม คืออันนี้เอาไว้จับคู่เพื่อทำ automation กับอุปกรณ์อื่นนะครับ เช่นถ้าตั้งเงื่อนไขว่าถ้า contact sensor ตรวจพบการเปิดประตู ก็สั่งให้ตัวไซเรนเนี่ยมันร้องอะไรประมาณนี้นะครับผมอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Smart Switch นะครับผม อันนี้เอาไว้ติดแทนสวิตช์ไฟแบบเดิมที่เราคุ้นเคยกันที่เรามือกดปิดเปิดกันนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบสัมผัสเพื่อปิดเพื่อเปิดนะครับผม แล้วก็อันนี้จะสามารถสั่งผ่านแอปได้เนาะ แล้วก็สร้างเงื่อนไข automation ได้นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะเพราะว่าผมไม่สามารถรื้อออกมาให้ดูได้นะครับผมทำไม่เป็นนะครับผม แต่ว่าจริงๆมันทำไม่ยากหรอก ก็ใครที่สนใจก็อาจจะไปให้ช่างไฟที่เขาเชี่ยวชาญทำให้นะครับเพื่อความปลอดภัย ก็สำหรับการเริ่มใช้งานของตัวเซตนี้ก็ง่ายมากๆนะครับผมก็แค่เอาตัว hub เสียบไฟนะครับ แล้วก็เสียบสายแลนลากจากเราเตอร์มาเลยนะครับผม ก็ในกล่องเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่เป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟแล้วก็สายแลนมาให้เรียบร้อยนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่าสายแลนเนี่ยมันค่อนข้างจะสั้นนะครับทำให้เราจัดตำแหน่งการวางยากนิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะลองไปหาสายแลนที่ยาวกว่านี้มาใช้งานแทนได้นะครับ ก็ hub ตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ด้วยสายแลนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้การเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผม แต่ว่ามันก็มีข้อดีก็คือใช้แลนเนี่ยมันจะทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมีเสถียรภาพสูงมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญแน่นอนนะครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องแบบแย่งสัญญาณกันเวลาเชื่อมต่อหลาย ๆ อุปกรณ์กับ Wi-Fi อย่างเงี้ยสำหรับแอปนะครับผมแอปเราก็สามารถใช้แอปได้ทุกแอปเลยที่ถูกสร้างมาเพื่ออุปกรณ์ในระบบนิเวศของ Tuya นะครับ เช่นแอป Tuya Smart หรือว่าจะเป็นแอป Smart Life ก็ได้ แต่ว่าที่แบรนด์เขาแนะนำแบรนด์ Watashi แนะนำเนี่ยก็คือเขาก็ต้องแนะนำแบรนด์ของเขาเองครับ ก็คือ Watashi IoT ซึ่งก็เขาบอกว่าเขา optimize มาให้ดีที่สุดสำหรับอุปกรณ์ของเขานะครับผม แล้วก็อันที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็คือเมื่อเราพบปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ตลอดนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นบริษัทในไทยเนาะเราก็สามารถพูดคุยกับเขาด้วยภาษาไทยได้เลยนะครับผม แล้วเขาก็จะติดต่อเราได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเวลามีปัญหาอะไรเนาะ แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตใช้เป็นแอป Smart Life เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแอปที่คนใช้เยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นแอปเดียวในระบบนิเวศของ Tuya ที่สามารถใช้ IFTTT ได้นะครับ ตัว IFTTT เนี่ย คือ ตัวเหมือนสะพานเชื่อมนะครับ ให้เราสามารถสั่งงานเพื่อทำ automation ข้ามแพลตฟอร์มได้นะครับผมก็คือ สามารถให้อุปกรณ์ Tuya ของเราเนี่ยสื่อสารกันกับอุปกรณ์ของยี่ห้ออื่นๆ Ecosystem อื่นได้นะครับผม setup ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผมก็เพิ่มอุปกรณ์ตามปกติทำตามขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับผมจากนั้นก็กดเพิ่มอุปกรณ์ลูกนะครับ มันก็จะ บางอันมันก็จะให้เรา reset ก่อนก็เอาเข็มที่มาในกล่องจิ้มปุ่ม reset ของอุปกรณ์แต่ละอันนะครับ มันจะมีปุ่มเล็กๆ เป็นหลุมอยู่นะครับผมก็โดยรวมก็ถือว่า setup ง่ายมากนะครับ มีการระบุรายละเอียดวิธีการทำเนี่ยให้ทุกขั้นตอนเลย ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาลองทำ automation ง่ายๆ กับกล้องวาตาชิที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อครั้งก่อนนะครับ ในสถานการณ์ปกติเนี่ยผมจะตั้งค่ากล้องให้มันหันไปที่ประตูบ้านตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตั้งเงื่อนไขว่าถ้า กล่องรองเท้าของผมถูกเปิด ก็ให้หันกล้องไปที่กล่องรองเท้ากล่องนั้น แล้วถ้ากล่องรองเท้าถูกปิด ก็ให้หันกล้องไปที่ทางประตูบ้านเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ผมจะติดตัว contact sensor หรือว่าเซนเซอร์ตรวจจับประตูการเปิดปิดเนี่ยไว้ที่ประตู ของกล่องรองเท้านะครับผม ผมเอาเทปใสติดแบบหยาบๆนะครับ อาจจะดูทุเรศหน่อยแต่ก็ขออภัยนะครับผม ลองดูตาม footage ที่ผมใส่มาให้ดูนี่นะครับผม ก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันน่าพอใจนะครับผม สารภาพว่าผมเพิ่งเคยใช้ automation ในอุปกรณ์ Zigbee เป็นครั้งแรกเลยนะครับผม ก็เพิ่งรู้ว่ามันทำงานได้รวดเร็วมาก แล้วก็ความหน่วงเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับผม ก็คือเมื่อกล่องรองเท้ามันถูกเปิดออกมาเนี่ยกล้องก็หันไปทันทีเลยนะครับ แล้วก็เมื่อมันปิดกล้องก็หันกลับไปที่เดิมทันทีนะครับผม แบบไม่หน่วงเลยอ่ะ อันนี้คือสาธิตตัวอย่างให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม อาจจะดูปัญญาอ่อนไปหน่อย แต่ว่าคือจริงๆ เราสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายแบบมากนะครับผม เช่นว่าถ้าสมมติว่ากล่องรองเท้าเราถูกเปิด ให้ทั้งไซเรนมันร้อง ให้ทั้งเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับผม ก็สรุปก็คือประทับใจกับอุปกรณ์ใน Ecosystem ของ Tuya นะครับ เพราะว่ามีเสถียรภาพที่โอเคเลยล่ะ มันทำได้อย่างที่มันควรจะทำได้ครับผม มันไม่จุกจิก มันไม่น่ารำคาญนะครับ แล้วก็อุปกรณ์มีให้เล่นหลากหลายนะครับผม นอกเหนือจาก เซตในกล่องรูปบ้านนี้มันมีเยอะมากนะครับผม แล้วก็ความหน่วงต่ำด้วยเสถียรภาพดี สำหรับเซตที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นอุปกรณ์ Tuya ของแบรนด์วาตาชินะครับ บางคนอาจจะงงว่าตกลงมันเป็นแบรนด์ Tuya หรือเป็นแบรนด์วาตาชิ อันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วในวิดีโอรีวิวกล้องก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ chipset ของตัวอุปกรณ์ด้านในมันเนี่ยมันเป็นของ Tuya นะครับผม ดังนั้นก็คือใช้แอปพวก Tuya Smart ได้ ใช้แอป Smart Life ได้ แล้วก็ใช้แอป Watashi IoT อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับผม ก็คือ Watashi เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ IoT ที่ใช้ชิปของ Tuya นะครับ อยู่ในระบบนิเวศของ Tuya อันนี้ง่ายๆนะครับผม ก็ถ้าซื้ออุปกรณ์ Tuya แบรนด์ของ Watashi เนี่ยก็จะได้เปรียบการรับประกันนะครับผม แล้วก็การดูแล เป็น customer care ต่างๆ ที่ติดต่อง่ายช่วยเหลือได้ตลอดรวดเร็วแล้วก็สะดวกนะครับ อันนี้ขออนุญาตขายของให้เขานะ <laughs> เพราะว่า อันนี้เขาเป็นแบรนด์ที่เขาทำในประเทศเราอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมต่างจากพวกแบรนด์ Tuya ที่หลายๆร้านเขาขายกันใน Shopee Lazada อะไรอย่างนั้นนะครับคือพวกนั้นก็จะเป็นแบบที่เขาหิ้วเข้ามาขายเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นตัวแทนโดยตรงอะไรเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ support อะไรเรานะครับแต่อันนี้เขาทำแบรนด์ของเขาเลยเขาทำอุปกรณ์ของเขามาโดยตรงเลยนะครับผมใครที่อยากเริ่มต้นลองทำระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านแบบไม่อยากไปจุกจิกคิดอะไรมากก็ลองซื้อเซตนี้มาใช้ก่อนก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับก็มีอุปกรณ์ให้ค่อนข้างจะครอบคลุมกับระบบรักษาความปลอดภัยพื้นฐานของบ้านเนาะแล้วก็อาจจะซื้อกล้องที่เคยรีวิวไปอ่ะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมอันนั้นก็ จะถือว่าครบครันเลยกับการรักษาความปลอดภัยในบ้านนะครับก็ลองใช้งานดู ตัวเซตนี้ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผมก็ถือว่าน่าพอใจนะครับสำหรับผมนะผมก็อยากได้เหมือนกันนะ คือส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้ตัว contact sensor เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับผม แล้วก็ไอ้ตัว ตรวจจับควันไฟเนี่ยมันค่อนข้าง น่าสนใจเลยแต่ว่าผมไม่ได้เทสให้ดูต้องขออภัยมากๆนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถก่อไฟได้นะครับผม <laughs> ถ้าเกิดว่ามีไว้ในบ้านมันก็จะดีแบบทำให้เรารู้ก่อนเนี่ยนะว่าถ้าสมมุติเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้านหรือว่าอะไรสักอย่างเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ จัดการได้อย่างทันท่วงทีนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยที่ผมอาจจะ รีบไปนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคือจริงๆเนี่ยผมบันทึกวิดีโอนี้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าไฟล์เสียนะครับ ผมก็เลยต้องมาบันทึกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เหนื่อยเลยนะครับผมก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผมถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยแล้วเจอกันใหม่ วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ